อ่าเครื่องสำรองไฟมันมีเสียงดังป๊อกแป๊กป๊อกป๊อกแป๊กบ่อยๆนี่คือมันปกติหรือเปล่า แบบ อืม เสียงเหมือน ไฟตัด ไฟไม่พอเปล่า เออ ไม่พอหรอ แต่แต่คุณแบ็คตอนนั้นคุณแบ็คบอกว่าถ้าไฟมันไม่พอ มันจะส่งสัญญาณเตือนมันจะร้อง แต่ตอนดู YouTube มันมีคลิปที่มันไม่ร้องนะ มันใช้ได้ แต่พอชักปลั๊กปุ๊บมันดับ มันไม่ร้องอ่ะ มันดับเลย คอนเทนต์อะ คอนเทนต์ดึงปลั๊กอะ สนใจไหม <laughs> เราไปเชื่อ Chat จี พี ที ไงมันบอกว่า โอ้ พี เอส ยู แปดร้อยห้าสิบวัตต์อย่างนั้นเหรอ งั้นก็ใช้ วี เอ พันสองไปสี่ขึ้นไปก็น่าจะพอแล้วนะ เราก็แบบจ่ายเลยจ้าพันสองร้อย วี เอ หกร้อยวัตต์ใช้ power แปดร้อยห้าสิบเอาละได้เวลา ทดสอบแล้วล่ะ ทดสอบระบบเอาแล้วนะคะ ต่อไปนี้เป็นการทดสอบ ทดสอบ UPS เราจะทำการ ดึงปลั๊กณบัดนี้ อ่าสาม สอง